ปฐมนาวาวิมาน ว่าด้วยวิมานที่มีเรือเป็นพาหนะ เรื่องที่หนึ่ง พระมหาโมคคัลลานะเถระถามว่า สี่สิบสาม เทพนารีเธอขึ้นอยู่บนเรือประทุนทองล่องลอยเข้าสู่โบกขรณี เด็ดดอกปทุมอยู่ สี่สิบห้า เพราะบุญอะไรผิวพรรณเธอจึงงามเช่นนี้ ผลอันพึงปรารถนาจึงสำเร็จแก่เธอในวิมานนี้ และโภคะทั้งมวลล้วนน่าพอใจ จึงเกิดขึ้นแก่เธอ สี่สิบห้า เทพธิดาผู้มีอานุภาพมาก อาตมาขอถามว่า เมื่อเธอเกิดเป็นมนุษย์ได้ทำบุญอะไรไว้ เพราะบุญอะไรเธอจึงมีอานุภาพรุ่งเรือง และมีรัศมีกายสว่างไสวไปทั่วทุกทิศอย่างนี้ สี่สิบหก เทพธิดานั้นดีใจ ที่พระมหาโมคคัลลานะเถระถาม จึงตอบปัญหาผลกรรมตามที่พระเถระถามว่า สี่สิบเจ็ด ชาติก่อนดิฉันเกิดเป็นมนุษย์ อยู่ในมนุษย์ ในมนุษย์โลก ได้เห็นภิกษุหลายรูปผู้เหน็ดเหนื่อยกระหายน้ำ จึงขมีขมันถวายน้ำให้ท่านดื่ม สี่สิบแปด ผู้ใดแล ขมีขมันถวายน้ำให้ภิกษุหลายรูป ผู้เหน็ดเหนื่อยกระหายน้ำได้ดื่ม แม่น้ำหลายสายมีกระแสน้ำใสเย็น มากไปด้วยสวนดอกไม้ มีบัวขาวอยู่มากมายย่อมเกิดแก่ผู้นั้น สี่สิบเก้า วิมานนั้นมีแม่น้ำหลายสายไหลล้อมรอบอยู่ประจำ สายน้ำมีทรายมูลมีกระแสน้ำใสเย็น มีหมู่ไม้มะม่วงไม้สาระ ไม้หมากหอมไม้ว่า ไม้ราชพฤกษ์และหมู่ไม้แคฝอย ผลิดอกออกผลสะพรั่ง ห้าสิบ วิมานอันเลอเลิศมีภูมิภาคเช่นนั้น เป็นส่วนประกอบงดงามเหลือเกิน นี้เป็นผลของกรรมนั้นนั่นเอง ผู้ทำบุญไว้แล้วย่อมได้วิมานเช่นนี้ ห้าสิบเอ็ด เพราะบุญนั้นผิวพรรณดิฉันจึงงามเช่นนี้ ผลอันพึงปรารถนาจึงสำเร็จแก่ดิฉันในวิมานนี้ และโภคะทั้งมวลล้วนน่าพอใจ จึงเกิดขึ้นแก่ดิฉัน ห้าสิบสอง ข้าแต่ภิกษุผู้มีอานุภาพมาก ดิฉันขอกราบเรียนว่า เพราะบุญที่ได้ทำไว้ในสมัยเมื่อเกิดเป็นมนุษย์ ดิฉันจึงมีอานุภาพรุ่งเรือง และมีรัศมีกายสว่างไสวไปทั่วทิศอย่างนี้ ปฐมนาวาวิมานที่หกจบ